สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หาดกะรนนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่หาดกะรน ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ อยู่เบื้องหน้าของเราก็คือ ชายหาดทะเล ช่วงกะรนนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงเรา ไปชมได้เลยครับเราจะมีป้ายเตือนนะครับ คือ ป้าย ไปตอนนี้เรา ทราบแต่ว่าโซนนี้เขาเรียกว่า เขต ภัยพิบัติสึนามินะครับ คือเมื่อก่อนนี้เราได้ ทราบ หรือมีเหตุเกิดขึ้นก็คือ คลื่นสึนามิขึ้นฝั่งที่ ภูเก็ตพังงานะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายทำ หาดกะรนให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ ชมนะครับ อันนี้บริเวณ ริมหาดถนนริมหาด กะรนภูเก็ตนะครับ บรรยากาศก็ตามที่ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ ได้ทราบนะครับเพราะว่าวิกฤตการณ์โควิด ภาพที่เราเห็นก็คือเป็น สภาพเส้นทางถนนก็ เงียบเหงานะครับ ที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือ วงเวียน หาดกะรนนะครับ ตั้งแต่มีเหตุ สึนามินะครับเขาก็จะมีป้ายเตือนเส้นทางหลบภัยให้เรา หรือนักท่องเที่ยว ได้เห็นเส้นทางที่จะต้องวิ่ง หนีคลื่นนะครับ หรือว่าจะไปทางไหนนะครับ เราถ่าย เส้นทาง หรือดูบรรยากาศ บริเวณเส้น ทาง บริเวณหาดกะรนก่อนนะครับ เผื่อว่าบรรยากาศเป็นยังไง ขณะนี้เราก็ได้ มาที่หาดกะรนนะครับ คือวงเวียนหาดกะรน เราจะไปดูบรรยากาศ บริเวณ รอบๆหาดกะรนนะครับ ถ้าสภาพที่เราเห็นนะครับ ถ้าไม่มีวิธีการโควิด ช่วงบริเวณนี้ ก็คือสภาพ ถนนข้าง ชายหาดกะรนนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว นะครับ เราที่นี่เราจะเดินทาง ไปที่หาดกะรนที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ บรรยากาศ จะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้เลยครับ ที่เราเห็นอยู่ป้ายที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ป้าย ก็จะบอกให้ขอความร่วมมือในการ สวมแมสนะครับ แล้วก็ งดกิจกรรมสังสรรค์ ในที่สาธารณะนะครับ สภาพที่เราเห็นเราก็เห็นเก้าอี้ ที่ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งได้นอน ก็เรียงราย อยู่ที่ชายหาดนี่นะครับ ที่ป้ายปักป้ายสีแดงที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ก็เป็นป้ายเตือน ก็เป็นป้ายเตือนนะครับ คือคลื่นลมแรงห้าม เราเล่นนะครับ นี่ก็บอกนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ คือ no swimming ห้ามเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ สรุป เราไปดูนะครับ เราไปดู ขณะนี้เราอยู่บน หาดกะรน นะครับ เป็นหาดหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพักผ่อนนะครับ ขณะนี้ก็ไม่มีอะไรไม่เห็นอะไรแล้วครับ ก็เห็นแต่ทรายกับคลื่น ช่วงนี้คลื่นแรง เราดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เราจะเห็น ธงแดงนะครับ เป็นธงเตือน หรือธงห้ามนะครับ ว่าไม่ให้เราลงเล่นน้ำเพราะว่าขณะนี้ คลื่นลมแรงนะครับ ไม่เหมาะที่เราจะไปเล่นน้ำกัน เราจะสังเกตเห็นนักท่องเที่ยว ตามที่เราเห็นในรูปนะครับ รู้สึกว่าธุรกิจ ที่ภูเก็ตนี่ เขาเรียกว่า <laughs> เงียบเหงานะครับ ก็น่าเห็นใจนักธุรกิจนักท่องเที่ยว หรือผู้ประกอบการอื่นๆนะครับ ต้องนอนเล่นอยู่บ้านอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ อันนี้คือบรรยากาศชายฝั่งนะครับ ก็ไม่มีธุรกิจอะไรเลย อันนี้คือด้านซ้ายมือนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจำขึ้นใจก็คือ หาดกะตะหาดกะรนนะครับ แล้วก็จะมีอีกหาดหนึ่งก็คือหาดป่าตองที่ นักท่องเที่ยว นิยมไปพักผ่อน แล้วคลิปต่อไปนะครับ แอดมินจะ นำเสนอท่านผู้ชมต่อไปครับวันคลิปนี้เราก็มาเฉพาะหาดกะรนก่อน นักท่องเที่ยวก็เห็นประมาณนั้นแหละครับ คนสองคน ไอ้ข้างบนที่เราเห็นอยู่บนเกาะหรือบนเขานะครับ ก็คือเป็นโรงแรม เป็นสถานที่พัก ให้นักท่องเที่ยวได้เช่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็นำเสนอ บริเวณจุดท่องเที่ยวก็คือหาดกะรนนะครับ ที่เราเห็น ขณะนี้ ก็คือบริเวณคลื่น ก็เป็นหาดทรายตลอดแนว นะครับ แต่ข้อเสียวันนี้ก็คือลมแรง มีป้ายธงแดงนะครับ เพราะว่าห้ามลงเล่นน้ำ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีตอนต่อไปนะครับ ที่เราจะนำแฟนคลับ เที่ยวเกาะภูเก็ตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ